กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจากกลุ่มพอเที่ยงแปลตัวเลขกับน้าแอกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะก็ได้ยินจากปากน้าแอกอีก ว่ามีคนหนึ่งเพิ่นฝันแม่นแม่นงวดที่ผ่านมาผีแม่เฒ่ามาบอกเก้าศูนย์เจ็ด สามโตตรงๆเลยฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็บ่รอช้าครับผมให้น้าแอกพาเดินทางไปหาลุงม่นครับเพิ่นซื้อลุงม่น ผีแม่เฒ่ามาบอกเก้าศูนย์เจ็ดได้แบบตรงๆเลยครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็ได้ยินข่าวว่าผีแม่เฒ่ามาอีกพอบอกไปงวดก่อนนี่เก้าศูนย์เจ็ดบ่ถือเพิ่นว่าซื้อเอาบ่เป็นงวดนี้เลยว่ามาบอกเป็นตัวเป็นตัวเลยบ่ต้องคิดบ่ต้องปริศนายากเรื่องราวจะเป็นจังไดตัวเลขจะเป็นจังไดเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พน้องไปตามเบิ่งกับลุงม่นพร้อมๆกันเลยครับผม
ชมนี่พอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณลุงม่นเนาะครับผมเนาะเพราะว่าน้าแอกว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นแม่เฒ่าว่าสิมาเอารถคันนี้ล่ะกลับขึ้นเมื่อว่าซั่นญาติกันอยู่กับลูกเขยว่าซั่น ทะเบียนได้เก้าศูนย์เจ็ดเต็มเต็มครับท่านผู้ชมสามตัว โอ้จะเป็นเพิ่นฝันแม่นคักเนาะฝันอยู่กับบ้านเลยครับว่าซั่นได้สามตัวชัดๆมื้อนี้พอเที่ยงเลยจะพาพี่พาน้องมาถามแต่ว่าลุงม่นว่าเพิ่นบ่ออกเพิ่นบ่ออกคลิปว่าซั่น เพิ่นบอกคลิปแต่ว่าเพิ่นจะเว้าให้อยู่ว่า แม่เฒ่าเพิ่นมาบอกเลขตัวใดเพิ่นว่า เพราะว่าถึงว่าคันบอกไปก็ซื้อบ่ถือเพิ่นว่า คันสิบอกเป็นปริศนาก็ซื้อบ่ถือฉะนั้นแล้วก็บอกเป็นตัวเป็นตัวเลยว่าซั่นพูดเพิ่นกำลังสิเฮ็ดอีหยังอยู่พุ่น <laughs> ลุงม่วนเราเฮ็ดหยังอยู่พุ่นอ้าว <laughs> ครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปถาฟังเบิ่งนำกันว่า แม่เฒ่าลุงม่วนมาบอก ตัวเลขงวดนี้เป็นเลขตัวใดบ่แน่เด้อครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็บอกสามตัวตรงๆมีรถสองคันนะครับท่านผู้ชมรถคันหนึ่งเป็นรถกระบะ แต่ว่าเพิ่นไปซื้อแต่รถกระบะเนาะในแอกเนาะ
ครับ
เพิ่นไปเอาแต่รถกระบะ แต่บ่เอามอเตอร์ไซค์แม่นบ่
ครับ
โอ้ยมอเตอร์ไซค์นี่ตรงคัก มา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 เว้านำแน่โอ้ยเห็นว่ากระดาษเนาะลุงม่น <laughs> เอางวดนี้เพิ่นมาบอกตัวใดก็เอาเว้ามาหาซั่น
บอกสิบสี่
บอกสิบสี่ตัวเดียวเลยบอกครับผม
ตัวเดียว
อืมเพิ่นบอกสิบสี่ครับผมงวดนี้เป็นจังไดเพิ่นถึงว่ามาบอกสิบสี่ เพิ่นเพิ่นว่าจังไดเพิ่นถึงจังมาบอกสิบสี่เพิ่นว่าลุงม่นคันบอกเป็นปริศนาลุงม่นก็เอาบ่ได้แม่นบ่
เอาบ่ได้ เพิ่นเริ่มบอกตัวเดียวเพิ่นว่าเห็นถูกหลาย
อ๋อเห็นทุกหลายก็เลยเลยบอกตัวเดียวเลย
บอกตัวเดียว
แล้วเดี๋ยวสิบอกเป็นตัวเป็นตัวเลยว่าจังซี่วันษา
แม่น
อ๋อเพิ่นเคยมาบอกลุงม่นจักเทื่อล่ะครับผมนี่
บ่เคยแล้วมีตัวนี้มีแค่สอง
โอ้นี่นี่นี่เทื่อแรกเทื่อนี่
แม่น
แต่ว่าลุงม่วนที่ซื้อน่ะไปซื้อรถกระบะแม่นบอกครับผมเป็นเลขเลขทะเบียนรถกระบะ อืมเป็นอย่างไรคือบอกน้ำมันใส่น้ำ
มันคือบ่ออกนี่แล้ว
<laughs> อ่ะเราเราว่าจังไดเราเราสิมาเอารถเราว่าจังได
เราว่าจ้างคนมาครับนั่งอยู่ท้ายเราว่าเราสินั่งอยู่ท้ายก็รถบ่นี่มันก็อยู่ท้ายรถ
โอ้เราว่าสิจ้างคนมาขับรถ
อืม
แล้วก็สินั่งอยู่ท้ายรถ
นั่งอยู่ท้ายรถ
แต่ว่าก็ลุงม่วนผัดคิดว่าแต่เป็นรถรถใหญ่
รถใหญ่
คำว่าขับเนาะโอ้ ตอนงวดนี่เพิ่นบอกเป็นตัวเป็นตัวเลยว่าคันแม่นเว้าคือเก่ากะกะเอาบ่ได้ว่าซั่นซะ
เอาบ่ได้
ก็เลยบอกว่าหนึ่งสี่เลย
หนึ่งสี่
อืมฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ลุงม่วนเราบ่ออกคลิปครับผมแต่ว่าเราบอกให้ฟังอยู่ กับพอเที่ยงก็สอนให้ฟังเนาะเพราะว่าย่านบ่ได้ยินเสียงเพิ่นเพิ่นย่างอยู่พูนพูนพูนย่างย่างไปทางไหนพูน เพิ่นใส่เพิ่นขวาอยู่ อ่าครับผมเนาะกะ บางคนเพิ่นกะบ่บ่พร้อมที่จะออกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเลขเพิ่นกะถือว่าตัวเลขที่แม่นยำครับผมงวดที่ผ่านมาคือกันเพิ่นบอกเก้าศูนย์เจ็ดเพิ่นบอกว่า สิมาเอารถเดี๋ยวสิให้คนมาขับเอารถว่าซั่นกูสินั่งอยู่ท้ายเพิ่นว่า มันเพิ่นมีสองคันเนาะครับผมคันหนึ่งก็เป็นรถอันกระบะของเพิ่นอีกคันหนึ่งก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับผมปรากฏว่าออกอยู่ท้าย เป็นทะเบียนรถของมอเตอร์ไซค์เนาะครับผมเนาะโอ้ มันก็แม่นความจริงเนาะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันก็มีแต่อยู่ท้ายครับผมทั้งหน้าบ่มีเด้ ถ้ารถกระบะนี่จะมีทะเบียนทั้งหน้าอยู่ทั้งหน้าติดอยู่ทั้งหน้าแล้วก็ติดทั้งท้ายแม่นบ่ครับผม แต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่มีแต่อยู่ที่ท้ายอย่างเดียวโอ้เพิ่นก็บอกแม่นดีๆเพิ่นเว้าถือกี่ดีครับท่านผู้ชม
ผีแม่เฒ่าลุงม่วนงวดนี้มาบอกหนึ่งสี่สี่หนึ่งตัวเดียวแข็งๆเลยครับท่านผู้ชม บ่แน่ครับท่านผู้ชมงวดนี้อาจจะได้ตรงๆเต็มๆอีกคืองวดเก้าศูนย์เจ็ดก็เป็นไปได้เนาะท่านใดชื่นชอบก็สมุดปากกามาจดไว้เบิ่งนะครับผมอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับให้ถือหนึ่งสี่เต็มๆตรงๆให้ได้มีเงินมีคำกันสุขทุกคน คลิปนี้พอเที่ยงกะขอขอบคุณคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ chanel ไอสตาร์ chanel และกะพ่อเทือง channel นะครับผมเนาะสุดท้ายดีพอเทืองมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องเป็นสีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเหรียญเงินเหรียญทรัพย์ท่านใดอยากได้ไปบูชาไปฟังจากปากปู่พร้อมๆกันกับพ่อเทืองได้เลยครับผม
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เออ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกียกว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา